ไหวไหมไหวไหมสวยนะหมอ
กลางไฟต่อกระบอกไฟมันบ้านมันบ้านมัน
เชี่ย คุยไม่ได้นาน มาฝักตัวพวกกูดังกันไม่พักมาฝักตัวพวกไม่จริงกูไม่ได้มาฝักตัวกูไม่คุยกันไม่นานแล้วกูเปิดได้อยู่ตัวถ้าพวกมึงจะได้งานมาฝักตัวพวกกูดังกันไม่พักมาฝักตัวพวกไม่เชี่ยไม่ดับมาฝักตัวไม่ต้องคุยกันไม่นานแล้วกูเปิดได้อยู่ตัวถ้าพวกมึงจะได้งานไอ้สัสมาฝักตัวพวกกูดังกันไม่พักมาฝักตัวพวกไม่จริงกูไม่ดับมาฝักตัวกูไม่คุยกันไม่นานแล้วกูเปิดได้อยู่ตัวถ้าพวกมึงจะได้งานมาฝักตัวพวกกูดังกันไม่พักมาฝักตัวพวกไม่จริงกูไม่ดับมาฝักตัวไม่ต้องคุยกันไม่นานแล้วกูเปิดได้อยู่ตัวถ้าพวกมึงจะได้งานไอ้สัสอาเธอมันเขย่าวงการที่มันมาฟักตัวถ้ามึงแพ้อย่ามางงฝากคำลากูสนั่นวงการกูไล่เก็บโครงการที่มันกำลังจมลองดิกูสั่งแผนวงการให้มึงดูคนแท้กูแค่แค่บางคนเมื่ออาเธอกูไม่ต้องบนบานพวกกูทำหมดนานแต่ไม่ติดวังวนพี่สิ่งกูย้ำใส่กระสอบไว้ทำแกงจากสุดจะหยุดทองไฟลองตีพร้อมใส่ก็ปรับใจโอโซเต็มงานให้ปากไว้เลี้ยวเข้าดับจบมึงรู้จักไหมแก๊งมาฟักตัวกูมาดับไฟใส่หมดทุกตัวจนมึงหลับไหลแล้วมึงกลับไปเจอทักพวกกูมีแต่คนที่อยากตายสัตว์และกษัตริย์และกษัตริย์อ่ะ
ไม่ต้องออกมานะดิไม่ต้องออกมานะ
แกมีแต่คนมีแต่คนที่กูรักว่า หรือบอกคำลาแต่พวกมึงอย่ามาช้า เฮีย ฝึกอีกกี่ปีก็ไม่มีทางชนะว่าไอ้เฮีย มาฝักตัวพวกกูดังกันไม่พักมาฝักตัวพวกไม่จริงกูไม่ดับมาฝักตัวกูไม่
แต่ก็หัวตาย
มาฝักตัวพวกกูดังกันไม่พักมาฝักตัวพวกไม่จริง
ตาย
พวกมึงจะได้งานไอ้สัสฝักตัวพวกกูดังกันไม่พักมาฝักตัว
ไหวไหวชิวไหวชิวไหวชิว
มาฝักตัวกูไม่คุยกันไม่นาน
ช่วยเพื่อนหน่อยดิ
ตัวถ้าพวกมึงจะได้งานมาฝักตัวพวกกูดังกันไม่พักมาฝักตัวพวกไม่จริงกูไม่นับมาฝักตัวไม่ต้องคุยกันไม่นาน
ตาย
พวกมึงจะได้งานไอ้สัตว์ แฟงเฟิร์ดพวกกูดับเงินเจ็บมึงอย่าทำเป็นเก็บเพราะเงินเต็มกำมือ
ตาย
คำว่าสมองเพชรถ้ามึงอยากจะเช็คเดี๋ยวก็ได้กับมือแชปเตอร์ดาเมจเต็มเต็มมึงไม่ต้องทำเก่งความจริงคือมันมึนเปปี้ซินเซลกูมาทำลายทุกอย่างมันอยู่ในกำมือ
ไอ้มึงปิดตำรวจดิ คุยกันดิมึงคุยกันดิมามา
ได้ปะสวยพี่
ตาย บอกมันขึ้นเสียงใส่เหรอวะ
หน้ามันเหมือนกันหมดเลยเหรอวะ
เรื่องของผมกับพี่ดิฟอีกสองเคสนะ
ของกูอีกหนึ่งเพื่อน เพื่อนเขา
ทำไมวะ
อยู่บนตึกเหรอ
เอออยู่บนตึก
สวยสวยสวย
ของของพี่เอ๋อแล้วนะของพี่เอ๋อแล้วนะของพี่เอ๋อแล้วนะ
ไหวผมได้ไหมครับบอลบอลมันบัก
คนนึงดิ
คาเท้าเลยครับบอก
เจ๋งมันจะเออตอนไหน
กูเกมแทนมึงเลยน่ะ
ตลอมปิดวอลไม่ได้ครับ
พี่เจ๋งมึงห่อตอนไหน
มีเคสไหนห่ออยู่ไหมจะเอามาให้เปล่า
พี่เจ๋งพี่เจ๋งมึงห่อตอนไหนเนี่ย
เออแล้วนะ เออเออแล้วเนี่ย
มีมี
ลงมาตัวนึงลงมาตัวนึงลงมาตัวนึง
เออเออแล้วของกูเอ้ของกูแล้วสองเกม
ลงมาตัวนึงลงมาตัวนึงลงมาตัวนึง ลงมาตัวนึง
หมอเห็นแล้ว
อันนี้ต้องให้สอนอุ้มเปล่าถามมันดิ
ไอเด็กเดินไอ้เหี้ย
ดับไฟ
เด็กเดิน เฮ้ยเฮ้ยใครพูดอะไรใครพูดอะไรวะใครพูดอะไรวะ
ก่อนก่อนจะด่าแก๊งอื่นนี่นี่มึงด่าแก๊งเต็งก่อนเลยเว้ยไอ้เหี้ยใช้แก๊งที่ด่า
บอกแค่น้องไหมใส่ก่อหยอดแทง
เห็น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 
ไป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 
กูกลางกูอยาก
มา
มาทำอะไรครับ
ไม่ได้คนไม่ได้ มีเสียงคนไม่ได้มีเสียงคนไม่ได้
ควายพวกส่วนรวมแก๊งแตกไอ้ยาพวกส่วนรวมแก๊งแตกแตกไม่แตกแตกไม่แตกไม่แตกนี่ต่อไม่แตกไม่แตกนี่ต่อไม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 ่นี่รอนี่รออยู่นี่รออยู่ไม่ต่อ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 
ไม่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 มึง
ไอ้ต่อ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 
ต่อไอ้ ไอ้